ค่ะนี่ก็คือบรรยากาศยามเย็นนะคะ ของบ้านห้วยเสือเฒ่า <laughs> นางเอกลูกพีช พรุ่งนี้จะไปเป็นนางเอกละ อะไรนะ
นางเอกลูกพี่ Channel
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 ลูกพีช Channel
ลูกพี่ Channel
ค่ะ <laughs> โอเคพูดถูกค่ะ อันนี้เขาทำอะไรไม่รู้เมดอะ
ท่านแหละนะ
ท่าอะไรอะ
ไถนาน่ะไม่รู้จักไถนาเหรอ
อ๋อไถนาตอน <laughs> ไถนาตอนเย็น
ของฝากเยอะแยะมาดูนี่ก่อน
โอ้โห ดูของฝากนะคะ นี่คือของฝากจากเชียงใหม่ค่ะแม่หลวง
ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆ
ค่ะดีใจไหมคะ <laughs> ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ คืออะไรคะ
ที่เนี่ย
เตบุ้ยเน่เน่
แต่บุ้ยเนี่ย
เตบุ้ยเน่เน่
นี่ได้แล้วพี่
โอ้โห นี่นะคะ
โอ
ของฝากจากคุณนะ
้ปลาแห้งก็มี
มีเยอะแยะเลยมาฝากแม่หลวง วันนี้จะมาฝากเนื้อฝากตัวนอนกับแม่หลวงในห้วยนะคะ
เยอะแยะเลย
ดูซิบรรยากาศมันจะหนาวไหมโอ้โห
วันนี้เราจะไปตามน้ำพริกปลาทู
ใช่ค่ะ เราจะกินข้าวบนดอยนี่แหละเนาะ
อันนี้จะตามน้ำพริกปลาทู
มันจะได้บรรยากาศ นี่ค่ะถูกต้อง กินที่ไหนมันก็อร่อย ถ้ากินบนดอยอะนะสภา กินอะไรก็อร่อย เชื่อไหม เดี๋ยวจะพาพี่ๆนะคะ ไปดูบรรยากาศที่เขาไถนากันตอนเย็น อันนี้คือ ไอ้ตรงข้ามนี้ก็เป็นสวนของแม่หลวงเหมือนกันนะคะ แต่ก็คงให้เขาทำ นี่คือริมห้วย ก็ไม่มีอะไรนะคะ คือที่มานอนกับแม่หลวงเนี่ย เพราะว่าพรุ่งนี้จะมีพิธีการของทางกะเหรี่ยงแดงนะคะ พีชก็เลยต้องมานอนในห้วย เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องเตรียมตัวเช้าต้องแต่งตัวชุดกะเหรี่ยงแดงแต่เช้านะคะ ก็เลยต้องมานอนบ้านแม่หลวง เพราะแม่หลวงเป็นคนแต่งตัวให้นะคะ พีชกับน้าเนี่ยก็เลยมานอน คือการทำพิธีทางกะเหรี่ยงแดงเนี่ยคือญาติพี่น้องต้องมาทุกคนนะคะ นี่เขากำลังไถนา ก็ไถนาช่วงยามเย็นนะคะ เหมือนฝนจะตกด้วย อ๋อ ก็ว่าได้ยินเสียงสตาร์ทเครื่องแต่ใกล้เลยนะคะ บรรยากาศในยามเย็นนะคะ ถ้าจะถามเขาก็เขาคงน่าจะไม่ได้ยินเสียงพีชนะคะ อันนี้คือหมู่บ้านกะเหรี่ยงแดงหมู่บ้านห้วยเสือเฒ่านั่นเองนะคะ บ้านแม่หลวงอยู่ตรงนู้นขึ้นไปบนดอยนู่นเดี๋ยวพี่ต้องขึ้นบ้านแม่หลวงก่อน คือมาหลายครั้งละพี่ๆหลายคนก็น่าจะรู้จักดีนะคะ วันนี้คือจะดูซิว่าบรรยากาศยามเย็นพีชไม่เคยถ่ายบ้านแม่หลวงบรรยากาศยามเย็นเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะได้เห็นบรรยากาศตอนค่ำคืนกันว่าจะเป็นยังไงค่ะ ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่พีชต้องจับกล้องเองบ้างสักทีเพราะไม่มีตากล้องนะคะ มาเอง เดี๋ยวก็คงต้องให้คุณนานะคะ ช่วยจับกล้องให้ อันนี้คือสวนของแม่หลวงที่พีชมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวพีชเนี่ยจะขึ้นไปบ้านแม่หลวงนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าแม่หลวงทำกับข้าวอะไรไว้รอเราบ้าง แต่ว่าเราซื้อน้ำพริกปลาทูมาเดี๋ยวเราจะตำน้ำพริกปลาทูกินกันนะคะ ชุดแบบว่ารองเท้านี่คือเข้ากับกระเป๋ามากนะคะ กระเป๋า ย่ามเนี่ยใส่กับอะไรก็สวยนะคะโอ้พี่ควรจะขายกระเป๋าย่ามเนาะน่าจะเหมาะกับพีชนะคะ นี่คอกหมูก็ยังอยู่ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกันนะคะ ไปบ้านแม่หลวงกัน <laughs> อันนี้คือพ่อหลวงนะคะ เขาเป็นเหมือนผู้ใหญ่บ้านประมาณนี้ผู้ช่วยนะคะ บรรยากาศยามเย็นของทาง บ้านหมู่บ้านกะเหรี่ยงแดงนะคะ ว่าไงหมี นี่ถึงบ้านแม่หลวงแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่ไปขอตัวไปสวัสดีพ่อหลวงก่อน แล้วก็เอาเสื้อผ้าเอาอะไรมาไว้ที่นี่ เดี๋ยวจะอาบน้ำนะคะ พอดูจากบรรยากาศหนาวแน่นอน พ่อหลวงทำอะไรกินคะ
เออไม่ได้ทำหน่อไม้อะ
บ้านแม่หลวงนะ อ๋อ หน่อไม้เข้าไปฤดูของหน่อต้องกินหน่อใช่ไหมคะ
เออช่วงนี้จะมีหน่อกินหน่อตลอดนะ
วันนี้ลูกจะมานอนด้วย
โอเคได้เลยสบายใจสบายใจพ่อเลยอ่ะ
สบายใจ สบายใจพ่อหลวงเลย <laughs> หนาวไหมคะพ่อหลวง
เอ้าไม่หนาวเปิดพัดลมทุกคืนเลยอ่ะ
ไม่หนาวเปิดพัดลมทุกคืน
ทุกคืนเลยเนี่ยพัดลมนี่นะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวนี้จะมานอนด้วยพ่อหลวงกับแม่หลวงหนึ่งคืน แล้วก็พรุ่งนี้ไป ทำพิธีแต่เช้านะพ่อหลวง
ครับ
เราต้อง
ต้องดู มันต้องดูคนเลี้ยงนี่จะเอาคนไหนเอาคนเฒ่าที่รู้วิธี
อ๋อ
กี่คนเลยเนี่ยแต่ว่า
ค่ะ
ยังไม่ได้ถามไม่หลวงเลย
ค่ะแต่เราก็ต้อง
ไม่เอาใครไม่รู้
อ๋อแต่เราต้องไปแต่เช้าเนาะ
ก็พ่อหลวงก็
ค่ะ
พ่อก็ไม่รู้เรื่องนะ
ค่ะ เดี๋ยวจะมานอนกับพ่อหลวงวันนี้ มาดูบรรยากาศของบนดอยว่า มันจะบรรยากาศมันจะหนาวขนาดไหน มันจะดีขนาดไหน
เนี่ย
เนี่ยดูตรงนี้ใช่ไหมพ่อหลวง
จะปาราโสนะ
ตั้งแต่พ่อหลวงอ๋อวันนั้นน่ะ
เออมา มาเป็นเต้นเลยก็
อ๋อบนน่ะพ่อหลวงปลูกเลยนะคะ
มันเป็นตู้ไม้สักอ่ะ
อ๋อ
เนี่ย
อ๋อ โอ้โหสวย
คือจะไปนะ
อ๋อเหรอคะ เออ ลูกเพิ่งเห็นเมื่อกี้ลูกเดินมาลูกไม่เห็นเลยพ่อหลวง อ๋อ เป็นตอ เป็นตอ สวยมากเลย ถ้าดูวิวตรงนี้นะพ่อหลวงเนาะ
ว่าตัวเป็นตู้ไม้สักหมดเลย
ค่ะ อ๋อ แต่มันเป็นแบบ
มันถ้าทายอย่างนี้มันจะก็เพราะว่ามันเราดีมันซื่อดีว่ะ
ใช่ อ๋อ ใช่ใช่ค่ะ มันตรง
มันตรงดี
มันตรงแล้วก็มันเห็นแบบสวยดี ท้องฟ้าก็มืดครึ้ม <laughs> แต่ดูวิวตรงนี้สวยมากเลย นี่มาถึงห้องครัวของแม่หลวงแล้วค่ะ แม่หลวงต้มหน่อไว้ใช่ไหมคะน้องสุภา
ดูหน่อยหน่อย
โอ้โห เยอะแยะเลยอ่ะ แม่หลวงไปหาที่ไหนมานะในป่านี่ก่ะ ไอ้เจ้าแพ้วเต้แม่หลวง จะไปดูบนดอยไปเอาบนดอยมา
No
ในห้องครัวแม่หลวงนี่หอมดีเนาะ
กูได้ถือว่าเราแค่เรา
หอมเหลาเลย
<laughs> หอมมากเลย หอหน่อไม้อ่ะแม่
หอมหน่อไม้ใช่ค่ะ มันหอมมากเลยไม่รู้ไอเฮ็ดมาอีเบดอะ
ไปเห็นเลย
อีเบดเห็นเลยอะ
หน่อใต้ดิน
หน่อใต้ดินอ๋อ นี่นะคะนี่คือการใช้ชีวิตบนดอยแบบจริงๆเลยเนี่ย <laughs> ห้องครัวก็แบบบนดอยจริงๆเลยคือหนูไม่ได้มานอนบ้านแม่หลวงประมาณ เกือบจะปีแล้วมั้ง แต่ว่าคนคนนี้ยิ่งกว่าไม่ได้มาหลายปีค่ะ <laughs> ปีน้าสภาเคยมานอนบ้านแม่หลวงไหมคะที่เนี่ยไม่เคยเนาะ
มาดิปีที่แล้วนู่น
อ๋อปีที่แล้วเหรออ๋อ
คุยซี่น่ะลูกพี่
อ๋อ
สิบซาแพะ
อ๋อค่ะ
นี่มันสิบซากระตุ
อ๋อค่ะ
หมูนะพุ้ยมีแล้วเนี่ย
<laughs> แม่หลวงบ่นแล้วค่ะ
อันนี้เสื้อเอ็นเน่คือว่า
บอกว่าให้พีทอะไปทำกับข้าวนะคะอย่ามัวแต่ถ่ายค่ะ
โอ้อะไรก็กู
<laughs> ดูหมูแม่หลวงสิ
พี่ก็เก๋ละ
จ้าเอ๋
ตายละ
ไอ้ลูก
เก๋ตา
อันนี้คือหมูของแม่หลวงนะคะให้หมูกินขนุนด้วย
ตัว
อันนี้คือวิถีบ้านๆจริงๆก็อยากให้พี่ๆเห็นนะคะวิถีของกะเหรี่ยงแดงจริงๆ อยู่ยังไงกินยังไงประมาณนี้นะคะ นี่ห้องครัว หนูไปช่วยแม่หลวงทำกับข้าวก่อนแล้วกันค่ะ อ๋ออันนี้ต้มเห็ดอีกอย่างหนึ่งนะคะ ต้มหน่อแล้วก็ต้มเห็ดแต่หน่อหม้อใหญ่มากเห็ดเล็กนิดเดียวแม่หลวงก็ไปหามาเหรออันเนี้ย
จ้ะ
เนี่ยเห็ดอะคือนี่เจ้าเพี้ยเนี่ย
แค่กันงานแล้ว
อ๋อเงี้ยแล้วอะไปหามานานแล้วนะคะ
แค่หลายวันละ
อ๋อได้หลายวันแล้วไปเจ้าเพี้ยเด
นี่ปนโหลจะแพ้ดิ
อ๋อพ่อหลวงเป็นคนไปหามาในป่านะคะ คลือ เดี๋ยวเราก็ต้มหน่อต้มเห็ดไว้เดี๋ยวเราจะกินข้าวด้วยกันนะคะแม่หลวงหุงข้าวหรือยัง
เผยท่อแม่
อ๋อหุงเรียบร้อยแล้วของแม่หลวงนะคะโอ้โห
ดูต้นมะนาว
อยู่ลงไปในห้วยเลยอะน่าจะ เอากี่ลูกประมาณกี่ลูก
สามลูก
3 ลูกใช่ไหม อุ้ยลูกนั้นโคตรใหญ่เลยนะจ๊ะ โอ้ยเป็นแบบ ริมห้วยพอดีเลยอะ3 ลูกน่าจะพอนะคะเดี๋ยวจะให้แม่หลวงตำถั่วให้กินน้าสภาชอบกินไหมตำถั่ว
กินดิ
เห็นได้ไหมแล้วน้าสภาจะทำอะไรตอนนี้
อร่อย ตำถั่วตำน้ำพริก
น้ำพริกปลาทูโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูแม่หลวงตำถั่วดีกว่า
ปลาทู
สมาธิ เคยเห็นไหมที่บ้านน้าสภามีไหม
ไม่มี
ถ้าเป็นกะเหรี่ยงเราต้องมีอะเนาะขลี <laughs> เก็บมะนาว3 ลูกใส่ขลี โอเคค่ะเดี๋ยวไปดูแม่หลวงตำถั่วดีกว่า
ฝนตกมันได้กาเจ้าหมอกขี้ก็เห็นหรือพี่
อมาวันนี้ตัว
อันนี้หมดแน่ทอดดูไปแล้ว
โอเค แม่หลวงตำถั่วอยู่นะคะ
ไม่ใช่มันเป็นหรอ
หอมมากเลย
มีไหนมะนาว
นี่ค่ะ
ว่ามันอยู่ละ
เอากี่ลูกคะลูกเก็บมา3 ลูก
ไม่รู้ฝากกันเน้นตะโปรแล้วเนี่ย
ค่ะ <laughs> ยังไงนะ
ไม่รู้ฝากกันเน้นหนึ่งลูกแล้วเนี่ย
ฝากหนึ่งลูกได้ค่ะ เดี๋ยวช่วยแม่หลวงตำแตงเสร็จแล้วต่อไปน้าสภาก็ตำน้ำพริกปลาทูต่อนะคะ
แม่นะ
น้าสภาย่าง
พอไหม
ฮะ พอแล้วพอแล้ว โอ้โหพริกเยอะมากเลยเอาเผ็ดๆเลยใช่ไหมน้าสบา อยู่บนดอยต้องกินเผ็ดๆอะเนาะ
ไม่เผ็ดมันไม่อร่อยเลย
ใช่ใช่
โคกนี่ไม่ทันใจเหรอเฮ้ย
ครกนี่ไม่ทันใจ แต่เอาครกแบบไหนคะ
โคกหินดิ
ครกหินอะ
โคกนี่มันเป็นโคกไม้มันไม่ละเอียดนะ
อ๋อ อีเบซอนเหรอ อีเบซอนเหรอ แม่หลวงบอกว่าให้กินหน่อส้มนะคะ
นอส้มอ่ะ
มันส้มอ่ะดอกไม่ได้
ไม่เบฮิเลจุจุ
อีเบเฮเลตจูเนี่ยเฮแต่มันคืออะไรนะนะสวะ มันเป็นหน่อยังไงอีเบเฮเลตจู
เรา ต้มจืดๆเลยค่ะ
อ๋อ
ที่ไม่ทรงเครื่องอ่ะ
อ๋อที่ไม่ทรงเครื่องหน่อต้มธรรมดาธรรมดาเนาะกินกับน้ำพริกนะคะ ตอนนี้ก็ออกจากในห้วยสะเท่ามาแล้วนะคะ จากบนดอยของบ้านของแม่หลวงนะคะ แล้วเราสามคนเนี่ยกำลังจะไปทำพิธีให้ยายนะคะ ที่บ้านสบป่องนั่นเองตอนนี้คือทุกคนเตรียมพร้อมหมดแล้วนะคะ ใส่ชุดอะไรเรียบร้อยหมดแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่บนดอยนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวเป็น vlog จะปิดไปก่อนนะคะ เพราะว่าคลิปนี้พี่อาจจะไม่ได้ลงคลิปทำพิธีเนี่ยพี่อาจจะไม่ได้ลงในช่องของพีชนะคะ แต่อาจจะไปลงในช่องของพี่แอนแน่ออนทัวร์นั่นเองเดี๋ยวเราไปกันที่สบป่องกันค่ะ